เราแบบว่าเหมือนแอบถ่ายอ่ะบรรยากาศเหมือนแอบถ่ายอ่ะ
เออแต่กูอัด <laughs> กูอัดไปแล้วเมื่อกี้ที่มึงพูดนะ
เอามาตรงนี้ตัดทิ้งเฮีย เนี่ยตัวเสกไม่สูงกว่ากูอีกอ่ะ
มึงตัวเล็กมึงปรับเท่าไหร่วะเนี่ย
กูปรับแบบ0%
แต่เจียว
0% นี่ไงล่ะ
นะดูดิ
หรือว่าก็จะแบบ
เอ้ย
นี่
เข้าคุกว่ะ
เราได้เข้าคุกอยู่แล้ว
เนี่ย
นักโทษ
พวกมึงเนี่ยมึงดูตัวน้องเสกดิตัวน้องเสกไม่ยังตัวเตี้ยเท่ากูอยู่เลยมึงอะปรับกันเยอะเกิน
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวส่วนใหญ่
ปกติปรับแค่50เอง
เนี่ยดูดิส่วนใหญ่มันโตเท่ากูเกือบหมดเลยเนี่ย
ตัวเล็ก
0%
คนแคะว่ะ
ใช่
แม่งคนแคะ
โอ้โหคนแคะไอเฮียพายุมา
โอ้โหมึงดูถูกคนเตี้ยเนาะ
โอ้โหชีวิตจริงก็เตี้ยกว่ามึงอีก
<laughs> นอกจอแม่งตัวพอๆกันเลย เอาเฮ้ยเอาเสียเลือดด้วยเลือดได้ด้วยเหรอกูเพิ่งรู้โอ้โหกูเดินซนนะ
พายุไง
เนี่ยเดี๋ยวพายุมันยังไม่มาเลยฮัลโหล
ไอ้มอสยืนอยู่นี่กับกูเชื่อกูมอสเชื่อกูต้องยืนอยู่นี่กับกู
กูยืนรอเนี่ย
โอเค
โอ้โหฟ้าผ่า
โอเคตัวใครตัวมันอยู่ใต้ตึกไว้ปลอดภัยสุดเชื่อกู
กูกับแสงยืนชี้ขนาดอยู่อย่างเงี้ยเลยเนี่ย
เชื่อกู
เฮ้ย
อยู่ตรงเนี้ยปลอดภัย 100% ไม่ต้องกลัว
แล้วฟ้านะแล้วพอผ่าปุ๊บผมกูจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
เรียบร้อย อยู่ตรงเนี้ยปลอดภัย 100% 100% เรียบร้อย
เฮ้ยไอ้มอสกูเห็นมึงด้วย
เอ้ยกูไม่น่าขึ้นตึกเลยกูลงมาดีกว่าเดี๋ยวเชื่อกูลงตึกดีสุดเพื่อน
กูอยู่ชั้น2อ่ะ balance สุดแล้ว
อ๋อสักพักก็จะมีของมันฟ้าผ่าตกลงมาแล้วก็ตาหัวพวกมึงตาย
เฮ้ยไม่ฟ้าผ่าอันนี้น่าจะพายุหิมะว่ะเชื่อกูดิมอส
พายุหิมะพายุหิมะกูลงกูต้อง มันก็ทับตัวอยู่ดีป่ะวะ
ไม่ทับหรอกมั้ง
มอสขึ้นมาบนกู
เนี่ยพายุหิมะจริง
เลยกูรู้อนาคต
แต่ มีมึงเป็นเซอร์อะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์มีของตก
นี่เดี๋ยวสภาพมันก็จะถล่มใส่พวกมึง
เปลี่ยนใส่หน้า
ลงเรื่อยๆประเด็น
แล้วใครแม่งตายต่อหน้ากูเลยวะเมื่อกี้
โอ้ยกูมองอะไรไม่เห็น
กูมองเห็นอยู่นะแต่แม่ง
ไม่เพื่อนเจียวทำไมเลือดกูลดเรื่อยๆวะ
ดีก็ลายตา
ต้องอยู่ใกล้กันไงมันจะได้อุ่น
โอ้โห
หนาว
ตก
หนาวเหลือเกิน
เนี่ยกูเด็กอยู่ติดกันเลือดไม่ลดโอ้โห easy อยู่ได้ทั้งวัน
อบอุ่น
อบอุ่นเนาะแล้วทำไมกูลดเลือดลดเรื่อยๆเลยวะ
เยอะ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 
แล้วแม่งชุดแม่งสีเหมือนกันแหละมึงเป็นฝาแฝดกันปะวะ เฮ้ยนี่ไงเพื่อนกูอยู่นี่โอเค
โอ้โหมากองอยู่ด้วยกันบอกเลย
โอ้โห
ไม่
เออเลือดมึงดูเลือดกู
คนแคะ
ไอ้คุย
เอากูเปลี่ยนท่ายืน
กูพวกมึงสูงเกินมาตรฐานอะ แตกเชื่อกูนะ
อะไรกันแทก
เชื่อกูนะปรับขนาดเถอะปรับขนาดเถอะ
เฮ้ยขนาดนี้กำลังดี50 50มันก็ปรับเป็น50ดิ
ให้กูปรับเป็น50เหรอ คนแค่ก็ไปตั้งทีไปเหี้ย เหี้ยพวกมึงสูงเกินประจำไอ้เนี่ยเกินมาตรฐานแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โหปาดหน้ากูไปอ้าว
เอ้ากูตายกูแตก
มันเสกเลยหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเราชายฉกรรจ์ด้วยชายฉกรรจ์ยืนเทพ
เราต้องยืนอยู่ที่เราจะไม่ขยับ
ยืนอยู่คนนี่ไงเป็นไง
โอ้โหรอดอยู่ไม่กี่คน
ผ่านด้วย high school อ่ะเฮ้ยเราจะกลับไปใช้ชีวิตโรงเรียนกันแล้วก็สร้างฮาเร็มยังไงล่ะเดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยว
เรียน
น้ำหนักของโรงเรียนอ่ะ แล้วเสกกูถามหน่อยมึงถ้าเกิด
มันส่วนสูงโรงเรียนไม่ใช่เหรอเพื่อนไฮมันแปลว่าส่วนสูง
เฮ้ยกูว่าฝนแน่เลยเมฆมาอย่างเงี้ย
ฝนกรดหลบแบบ
เข้ามา
เขาหมุนไป
นี่บอกเลยหลบใต้บันได
แต่พักของแม่ง
กูเจอไอเสกเอากูเจอไอเสก
เสกได้บันไดเพื่อน
อยู่ใต้บันไดเหรอไหนวะ
ดีใต้บันไดชีวิตใต้บันไดเป็นไงล่ะ
ไอ้
เสกน้องสาวมึงก็มานี่หว่า
ใช่
ขอร้องพวกมึงปรับความสูงเถอะขอร้อง
ขี้เกียจปรับ
ไอ้กระ
ใส่สูตรบอกเลยเดียว
คุย
ทอร์นาโดยิบหายแล้วกูออกแล้ว
ชิบหาย
กูออกแล้วกูออกแล้ว
โอ้โห หัวหลุดเลยเนี่ย
เฮ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ผมกูเอ้ยกูยังไม่ตาย ไอ้ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
กูหมุนอยู่
เดี๋ยวมันกูเอา มึงดูตัวกูดิ เจ๊
ไอ้เหี้ยลุกไป
โอ้ยเอาขา
โตไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหกูรอดได้ไงวะ
กูหมุนอยู่ ไอ้กูรอด
โหเลยโหเลยโล่นี่เหี้ย
รอดได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ยมึงดูเฮ้ยเหี้ยกูจะไปเป็น นักเล่นแร่แปรธาตุไอ้เหี้ย
มึงส่งตัวได้ไงวะเนี่ย
กูหมุนอยู่กลางพายุ
กูจะไปเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ
หัวโล้นทุกคนเลย
โหเลยโล่
โดนพายุพัด
โอ้ยแว่นกูหลุดด้วยไอ้เหี้ยกูจะไปเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุแล้วมึงดูดิ
ไหนดาบกูไปไหนวะ
ดาบหาย คิวดาบหายหัวหายด้วย
คิวดาบ
ผมหาย
ทั้งทีไอ้เหี้ยหัวโล
กูไม่ครบ32อยู่คนเดียว
น้องหัวโลนะเด็กดูน้องดิ โอ้ยเหี้ย
มึงรอดได้ไงวะ
เดียวแล้วรีแป๊บ
กูเตี๋ยวพระคัดจิ้งเสกซ่าไทยแลนด์สปอร์ตกัน
ทีเดียวกันทันทีเดียวกันทัน
ไป มึงเป็นเด็กแว้นเก่าไงกูรู้เตี๋ยวเป็นเด็กแว้นเก่ากูรู้
กูไม่ชอบขับมอเตอร์ไซค์
สีแดงอย่างนั้นเลย
เอามาถึงกูเลยเหรออ่ะโอเคเปลี่ยนเป็นสีฟ้าไป
สีน้ำเงินอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ไม่มี
มี
โฮโฮ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
จั่วไงวะ
ไม่ได้เล่นนาน
เด็กโอ้โห ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม
สีเขียวเลยเหรอ
กูรัก
กูมี
กูคนรักธรรมชาติพอ
สีเขียวยาวๆโอ้โห
ใช่
แบบเปลี่ยน
โอ้โหเตี๋ยวเตี๋ยว
คนรักธรรมชาติอ่ะ
กูรักมึงนะ
มึงบอกเพื่อนเนี่ยนะ
อ้าวไอ้มอสเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวทางขวาแม่งผมสีเดียวกันกูนึกว่าไอ้เตี๋ยวไอ้คิวนี่หว่า
เดี๋ยวไม่ใช่ ลองเดียวกันนี่
เดี๋ยวกูเปลี่ยนสีผมอีกที
ฟูเคาน์เตอร์ไอ้ไม่ใช่นี่มันดีควีน
โอ้ ขันเอ้า
ไปมอส
โอเคโอเคเจอความตามสนองโอเคไป
เอาสีเขียวโอ้โหสีเขียวมารัวๆเลย
ไปเปลี่ยนสีให้รู้
thank you เพื่อน thank you
โอเคฟูเคาน์เตอร์
หนักกว่าเดิมอีก
กูชนะ
ผมให้ผมไม่ได้ทำไมเยอะแยะ
กูกดผิดไอ้เหี้ยโทษทีกูกดผิดแต่ถือสางอะไรกูกดผิด โอเค
สีเหลืองยาวๆเลยเหรอเปลี่ยนสีให้กูหน่อยดิ
ไม่มีเลย
เฮ้ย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 
ไม่ได้ว่ะ คนข้างๆกูมีแค่มันเหลือใบเดียวแล้วอ่ะ เป็นเตี๋ยว
มึงฟูเคาน์เตอร์มาดิ โอเคมีไปก่อนไปก่อน
มีสีอื่นไหมขอสีอื่นเถอะ
ไม่มีครับ
อ่ะ
โอ้มันก็ขยันลงเขียวจังนอ
โอ้โหเตี๋ยว
มันไม่มีการจะลงแล้วเพื่อนเลย
โอ้
ว้าที่นี่บอกกู
อ้าวกูโดน
ที่นี่บอกกู
ไอ้เหี้ยลืมกด
โอ้เตี๋ยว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 กูเว้นไว้ก่อนกูเก็บไว้
วิ่ง
สวย
โจ้ โจ้เจียวชนะว่ะ
เอ้ากูเล่นอะไรของกูเนี่ย
มีโชคอ่ะ
โอ้โห ไป
มอสมึงเจอกู
อะไรไม่ใช่กู มึงดูก่อนดิ มึงดูก่อนดิ มึงแค้นอะไรของกูปะเนี่ย
อีคิวโทษโทษโทษลืมดู มันมึนอยู่
เดี๋ยว ข้างๆกูนี่เตี๋ยววะ
โคโค่
ไม่มี
เอ้าเพื่อนมอสอยู่ข้างขวาวะเนี่ย
มีกระแสเวลาย้อนกลับ
ฮะ
สีเขียวแล้วกัน
thank you เพื่อน อ่ะกูให้เล่น
พูดเหมือนมีอ้าวเฮีย
ลงไปก่อนเดี๋ยวรอถึงเวลาก่อน
ไป
ทำไมกูเล่นไม่ได้
ไป
เวลาโดนบ่วงมันจะไม่ให้เล่น
ไม่ได้
กลับ
เหรอสวย perfect
ได้พอดี
อืม
โอเคปึ๊บ จังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละ ไอ้มอส กูเห็นใบมึงน้อยกว่ากูอะ แต่ทำไมมันเป็นสี ฟ้าวะเมื่อกี้กูยังเห็นสีแดงอยู่เลย อ่ะ
ฝีมือกูเอง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เราถึงเวลาสมควรก่อน
เออ
ยัดท่า
โอ้โหแจ็คพอต
โอ้โห ได้
ต้องเข้าใจเพื่อนกูไม่มี
ได้
ให้กันนี้เลย
ใบลง
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
เปลี่ยนสีกันจังเนาะ
ขยันเปลี่ยนไอ้เหี้ย
อ่ะ
เพื่อนกูไม่ขยันเปลี่ยนทุกคน
โอ้โห
โอ้ย ใครมีรีเควียงวะบอกมาที
สีเขียว
ใครมีรีเควียงมั่งไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ ใครมีรีเควียงวะกูขอละ ใครมีรีเควียงมั่ง
ปวดจิต
เฮ้ย
ถ้าแต่
มันจะวินแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมันควรจะวินแล้วกูปล่อยไม่ได้
สเตสเตซาเต
เด็กจะกูเด็กจะวินแล้วเนี่ย
ปิ๊บ
สีอะไรมอส
เนี่ย
ไป
โอ้โห สุดยอดมอสขอบคุณมาก
เอา ไปดิ
อ่า นี่ไงมือเคาน์เตอร์ มือเคาน์เตอร์
สีแดงด้วย
เพื่อนอย่าเพิ่งจบอยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันไปก่อนอย่าเพิ่งจบ
แม่งต่างคนต่างโดนบวก
ไปกันแล้ว
ไอ้เหี้ย
ฟูลเคาน์เตอร์ไงล่ะ
กูไม่ให้หรอก
ไม่มีว่ะ อ่าสวย
อืมไม่มีสีเขียวเลยว่ะ
โอ้ไม่มีสีเขียว
เสร็จกันดีเนาะ
ตอนนี้แม่งนั่งเหมือนนักธุรกิจมาคุยงานกันไอ้เหี้ย
ได้ แม่งดูเงียบเฉยเลย โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บวก
สีอะไรดีทุกคน
โอ้โห
อยากได้สีอะไรกัน
แล้วแต่เลย
กูอยากได้สีฟ้า
แล้วแต่
อ่ะว่าสีแดง
โอเค ขอบคุณมากที่ทำตาม
เป็นไปตามแผน
ไม่มีเลย
นั่นน่ะสิเป็นไปตามแผนกูเลย
เป็นไปตามแผน
เอา แดงเยอะบนมือ แม่งล้นมือเลยแดง
อืม
บัญชีแดงอ่ะ โอ้โหไป
โอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละกูไม่ให้มึงเล่น
อ้าวเยี่ยนี่
เฮ้ย
อุโน่
เฮ้ย
ไอ้บอสอุโน่ลงข้ามดิ
ไม่ได้ละ
มันน่าส่งบวกให้กันได้นะส่งบวกบอกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยกูเจอของดีนะกูจะปิ๊บเทเบิลทั้งโต๊ะ
To the end
No
ไอ้มอสกูเจอของดีว่ะ
ของดีอะไรวะ
มอสทำไมไม่ซื้อ Phasmophobia ของทีมมาเล่นวะ
คอมกูแรงพอปะล่ะ
มาเล่นได
มัน้ ไม่ใช่มันใช้คอมแรงปะล่ะ
ไม่แรงมากก็เล่นได้แล้วมอส
เหรอ
เกมมันไม่มีอะไรมันเกมมันไม่มีอะไรเลย
ก็น่าซื้อมาเล่นอยู่นะ
200 กว่าบาทซื้อตอนปีใหม่เหอะลดราคา
เออใช่
ตอนนี้ฆาตกรอยู่ไหนวะหาฆาตกรไม่เจอแล้วเนี่ย
ไม่รู้กูแอบอย่างเดียว
ทางออก
กูแอบอย่างเดียว
ไม่รู้กู
เฮ้ยอะไรแดงๆวะอ๋อไม่ใช่
โหเสพเพื่อนโอ้โห วิ่งสวนกูเลย
กูแอบอย่างเดียว
เฮ้ยมึงล่อฆาตกรมามันเด็ก
กูตั้งแต่กูเล่นมากูยังไม่เคยได้เป็นฆาตกรเลย
ใช่เหรอ
เกมนี้กูเคยเล่นสองรอบอะ
เออ
มิตรภาพแบบว่าพอมาอยู่ในเกมนี้มิตรภาพเพื่อนแม่งไม่มีเลย
ไอ้มอสมึงล่อฆาตกร
ไม่เนี่ย เอาตัวนะ ตอนนี้กูได้เป็นฆาตกรกูไม่เคยฆ่าเพื่อนนะเว้ยพอเพื่อนกูไปปุ๊บไอ้สัตว์สับกูเละเลย
เฮ้ยไม่งั้นก็ไม่สนุกสิมันต้องไปฆ่ากันเองนี่แหละสนุก
<laughs> เอาเสกแล้วมึงไม่เก็บเหรียญเหรอ
เออว่ะกูลืม
ไม่มันมีเหรียญได้เก็บนะเว้ย
กูแอบเนียนเลย แต่ไม่เอาดีกว่ากูแบบ
เหมือนเจอฆาตกร
เมื่อกี้ก็อยู่กับคิวแล้วสภาพวงแตกเนี่ย
มันอะไรวะ
กูซ่อนนี่แหละ
มันอะไรวะ
เฮ้ยแต่ไม่เอาดีกว่าไม่ท้าตาย
ไม่ถ้าเกิดมึงเก็บเขา20เหรียญใช่ป่ะมันน่าจะให้เพิ่มโบนัสมาอีก
ฟิวมาแล้วได้ฟิวมา
อยู่ไหนกันวะ
หรือเปล่า กูอยู่สักที่ใดสักที่หนึ่งของแผนที่นี่แหละ
กูหามึงให้เจอกัน
กูก็ไม่รู้เพราะแบบนี้กูก็ไม่เคยเล่น
เกมทุกคนก็อยากเล่น
ว้าย เอามีตัวโอ้โหสเต็ปจุกปุ๊บอุ้ยวิ่งสวนแม่งรอดด้วย
โอ้
อ้าวโอ้โห
ออก
มอส
เปิด
<laughs> วิ่งรันรัน
ที่ก็รู้อ่ะไม่ต้องล่อมาหากูเนี่ย
วิ่งไอ้เหี้ย ไม่ได้ตามใครวะตามกูนี่ไง โอ้ยเสกอยู่นะ
ไม่รู้ ไม่เกี่ยว
เสกมาเลยเร็ว
ไอ้พวกเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนโอเคกูอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ไอ้พวกเหี้ยล่อฆาตกรมาหา
ไอ้มอสมึงตามมาตามมึงก่อนนะ
ตามกูไง
ตามกูเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยกูตาย
ออกไปอ่ะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยกำลังไปหากำลังไปหากำลังไปช่วย
กูแตก มอสฆาตกรเนาะ
กำลังไป
โอ้ตัวรอดเป็นยอดดี
เออมาเออน่ะถึง
ว่าเลย แหละ
แม้ว่าตัวกูจะใหญ่แต่ว่ากูก็ จูกแม่งมาละเนี่ย ดูดิ <laughs> มันแคมปิ้งไงเฮีย
เรียบร้อย เพื่อนมอส
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
เพื่อนมอสตัว เพื่อนมอสตายไหม เฮ้ยได้แล้วไปแล้ว
ยังเอาเฮ้ย แผนที่
เปิดประตูเปิดประตูเปิด
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนไอ้เหี้ยช่วยกูก่อน
ไปแล้ว ไปแล้วมึงอยู่ไหน
คานอยู่คานอยู่
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว
นี่ก็เดี๋ยววิ่งมา
เรียบร้อยรอด
เจ๊ไอ้เหี้ย
ไอ้มอส
ไม่มีใครสนกูเลย
ไม่นะ
โอ้ยังไม่ได้ไอ้เหี้ยเซ็กเซ็กเซ็ก
เร็ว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 
เพื่อนตายเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนเพื่อนเพื่อนแท้เพื่อนแท้เพื่อนแท้
เร็ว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 ไอ้มอส ไป
นี่
ฮัลโหลครับบ้านมีสิงครับ
เอ้ยไม่ดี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 
ใครจะเป็นวะ
บ้านมีสิง
ใครจะเป็นวะ
ใครวะ
ไอ้ใช่พี่เขา
อ้
ไอ้เสกไอ้เหี้ยเส
ฟ้า
า
ก
มาคุมะ โอ้โห แซกกี้ซะด้วยเป็นแซกกี้ซะด้วยไอ้เหี้ยบ้าแมปอะไรวะกูไม่เคยเล่นแบบนี้พูดภาษาพระเจ้า
แจ็คกี้แม่งเกิดต่อหน้ากูเลย
เพื่อนกันเราไม่ฆ่ากันอยู่แล้วใช่ป่ะเด็ก
ฝันนั่นน่ะ
ใช่เราไม่ฆ่ากันเพื่อนกันเราไม่ฆ่า
กูตายเกิดต่อหน้ากูเลย
เพื่อนกันเราไม่ฆ่ากัน
ละ
ใช่
ละ เด็ก ใครทีมมันนะ
แล้ว
เด็กทีใครทีมมันนะเด็ก
โอ้โห
ไม่เป็นไร
มอส
ฆ่าเองเดี๋ยวมันสุด
มอสหนีแล้วมอส
เดี๋ยวลงไป กำลังจะโดดเลยอะ ว่าเมื่อกี้กำลังจะคุยเลย
Killing spree.
ทาสเกเต
ควรมีวิธีเอาถังน้ำมันออกจากแขนกูไม่แน่ วิ่งมันจะ เอาแข็งน้ำมันอย่างเงี้ย
เอ้ยโอ้โหเสกแคมปิ้งอ่ะเสกแคมปิ้ง
มอส
โอ้เสกแคมปิ้ง
มอส
เรียบร้อยตาย
กูบอกแล้วมอสทีใครที
ได้เลย
บาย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 
ได้เลย
บายบาย
ได้เลยฆ่าเองเนี่ยมันสุด
ได้เลยเพื่อนเสก
มอสตายแล้วเหรอ
เจอกันในนรกเว้ย
เจอกันเพื่อน
เจอกันในนรก
โอ้ยเรากำลังจุกอยู่ เอาเป็นน็อกดีฟีดคือเหี้ยอะไรวะ
ก็ตายไงไอ้เหี้ย
แต่สเต็ปพิกกี้สเต็ปพิกกี้จุกจุกจุกนี่สเต็ป
แหมก็ดูเพื่อนดูเพื่อนคิวดิ คิวกูทำดีวะโอ้โห
ว่ายวน
เสกหัวยับเลย
Monster kill.
เสกนั่นน้องมึงนะนั่นน้องสาวมึงนะ เอ้ยน้องสาวตัวเองก็ไม่เว้นว่ะ
คำว่าเกมไม่มีอะไรอยู่ในเรื่อง
ไม่มีเขา
คำว่าเพื่อนไม่มีอยู่ในสายเลือด
เขาว่าไอเกมเนี่ยเขาว่าเพื่อนหรือว่าคำว่าวิจภาพอะเขียนไร
เล่นดีซีไดมอส
เออ
จะเป็นดีซีที่โดนย่ออยู่ในบอกระบบโรบอกอะ
เสกแม่งแบบไม่ เมตตาตัวแม้แต่น้องสาวตัวเองก็ไม่เมตตาเลย
แน่นอน
คนดีกว่า อ้าวเหลือสองคนแล้วทำไงดี
คนเดียวจ้ะ
โอ้โห
เรียบร้อย
กูอีกแล้วเหรอ
อีกคนนึงอยู่ไหนวะอ้าวตัวแล้วมึง แซก
กูไล่เช็คกูไล่เช็ค
ได้ไปเช็คทุกตู้เลยเฮีย เอาละครับจังหวะนี้นะครับคุณเสกนะครับโอ้โหหวดมันเลยนะครับหวดมันโดยไม่สนเยื่อใยความว่ามิตรภาพเพื่อนเลยนะครับ
ทีใครทีมัน
พูดถึงมิตรภาพไปดู
บอกแล้วว่าทีใครทีมัน
พูดถึงมิตรภาพก็ไปดูตัวละบางตัว
นี่แหละมิตรภาพ
แม่งไปแบบไปสะสมพลังมาตั้งนานดีอ่ะแล้วสุดท้ายแม่งก็แพ้ไปเอกด้วยพลังมิตรภาพครอบครัวไอ้อะ
ใจของ ABA
พลังมิตรภาพ นี่คือพลังมิตรภาพ นี่คือพลัง
เพราะพวกเราคือครอบเพราะพวกเราคือครอบครัวไงล่ะ
ใช่พวกเราครอบครัว
ครอบครัว ครอบครัวลงศพเลย
ครอบครัว
แต่ไม่หวดไม่ยั้งเลย
ก็เลยครอบครัว อ้าวสวัสดี ลงมาเจอวันนี้เป๊ะ
โอ้ยจะเอ๋เลยมึง
ใจ จำสแกร์
กูบอก
You a liar, liar. 全部嘘だって言ってくれよ。 Liar, liar.